สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยา สาขาเชียงคำ ขับเคลื่อนสู่มาตรฐานอย่างยั่งยืน ได้รับมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยองค์กรของเราได้ปรับเปลี่ยนและพัฒนาระบบการให้บริการเพื่อให้ทันต่อโลกยุคดิจิทัล ฝ่ายทะเบียนสามารถยื่นเอกสารรับบัตรคิว ซึ่งสามารถตรวจสอบสถานะได้รวดเร็ว สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยา สาขาเชียงคำ ยังได้พัฒนาการให้มีบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ เช่น มีช่องทางบริการพิเศษ เพื่อให้บริการแก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และสตรีมีครรภ์ในรูปแบบ One Stop Service สำหรับงานเบ็ดเตล็ด เช่น จำนอง ไถ่ถอน ขอหนังสือรับรองราคาประเมิน ทั้งนี้ยังมีช่องการให้บริการผ่านระบบออนไลน์ด้วยตนเองง่ายๆ ระบบการรับชำระค่าธรรมเนียมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเครื่อง อี ดี ซี Electronic Data Capture ของธนาคาร ณ สำนักงานที่ดินในทุกธนาคาร เพื่อความสะดวก ปลอดภัย ก้าวสู่สังคมไร้เงินสด นอกจากนี้เรายังบูรณาการพัฒนาและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับที่ดิน ร่วมกับหน่วยงานอื่น ผ่านศูนย์ดำรงธรรม เพื่อแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนได้อย่างรวดเร็วที่สุด การจองคิวยื่นคำจดทะเบียน และรังวัดผ่าน อี คิว Land การค้นหาตำแหน่งที่ดินผ่านระบบ Land Map สามารถกำหนดค่าพิกัด รูปแปลงที่ดิน ทุกหมุดหลักเขตของแปลงที่ดิน ในระบบพิกัดฉาก ยู ที เอ็ม กรมที่ดินพัฒนาระบบรังวัดดาวเทียมระบบจล อาร์ ที เค Network
องค์กรของเราได้ปรับเปลี่ยนและพัฒนาระบบการให้บริการ เพื่อให้ทันต่อโลกยุคดิจิทัลและความต้องการของประชาชน เพื่อให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว ประหยัด และเกิดความไว้วางใจต่อการรับบริการของประชาชน เต็มที่เต็มใจให้บริการ